ปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ตายแล้ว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  แล้วงงเนี่ย อืมกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอวางกระเป๋าก่อนนะ เจน เจน อืมกินละมุดหึงเชียว
อืมเมื่อคืนไปปาร์ตี้มาแฮงมากเลยอ่ะ
แล้วแกจะทำงานไหวไหมเนี่ย
โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันปวดหัวช่วยด้วยโอ้ยปวดหัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับอูอีกแล้วนะคะในรายการ Good Day ในช่วง Good Tip ค่ะ คุณผู้ชมคะบางครั้งการเข้าสังคมหรือการปาร์ตี้นะคะ อาจจะต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะมาเป็นตัวชูโรงนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้การเข้าสังคม หรือการปาร์ตี้นั้นสนุกสุดเหวี่ยงมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครนะคะดื่มปริมาณที่มากเกินไป อาการ after shock เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ นั่นก็คืออาการแฮงก์หรือว่าเมาค้างค่ะ อาการพวกนี้ก็จะเป็นประเภทที่มวนท้องนะคะผะอืดผะอม หรือว่าอยากจะอาเจียนตลอดเวลานะคะ และถ้าใครที่ต้องประชุมในช่วงเช้าของวันถัดไป โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นโชคร้ายมากๆค่ะ วันนี้รายการ Good Day ในช่วง Good Tip ค่ะ มีเครื่องดื่มที่จะมาแนะนำกันนะคะ ที่จะสามารถบรรเทาอาการเมาค้าง หรืออาการแฮงก์ค่ะ มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง เครื่องดื่มวิตามิน เครื่องดื่มวิตามินสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าหรือร้านขายยาทั่วไป สอง น้ำส้มคั้นไข่ต้มและขนมปัง น้ำส้มคั้นเป็นที่ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องดื่มแก้แห้งแบบบ้านๆค่ะ ส่วนไข่ต้มนั้นมีโปรตีนทำหน้าที่จับสารพิษในร่างกายได้เร็วขึ้น และขนมปังก็จะช่วยดูดซับพิษป้องกันการอาเจียนได้เป็นอย่างดีค่ะ สาม ยาลดกรดปรับสมดุล สี่ กาแฟแรงๆสักแก้ว กาแฟเป็นสูตรแก้แห้งที่ได้รับความนิยมจากนักดื่มทั่วโลกค่ะ ห้า เกลือแร่แก้กระหายค่ะ ทั้งนี้ก็ควรจิบทั้งวันเพื่อเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายค่ะ หก น้ำขิงก็ช่วยได้ น้ำขิงเป็นน้ำที่ช่วยเรื่องของระบบหายใจเป็นอย่างมาก ยังช่วยให้เราฟื้นตัวจากอาการปวดหัวเพราะอาการแห้งด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ขับแอลกอฮอล์ออกมาได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างแก
หืมน้ำเกียรติที่พูแนะนำมารู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ
เป็นไงล่ะดีขึ้นไหมล่ะ
อืมรู้สึกดีสุดๆเลยค่ะ
ดีแล้วคราวหน้าก็อย่าไปเมามาอีกล่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาแนะนำกันในวันนี้นะคะสำหรับเครื่องดื่มที่แก้อาการเมาค้างหรือว่าอาการแฮงก์นะคะ หวังว่าคงจะช่วยให้บรรดานักดื่มนะคะ รู้สึกอุ่นใจขึ้น และพร้อมที่จะเข้าประชุมในช่วงเช้านี้ได้ค่ะ สัปดาห์หน้าค่ะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ และเช่นเดิมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติชมและแนะนำรายการได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ